ประเทศ การท่องเที่ยวแห่ง
อ้าวอันนี้เขาเรียกโรตียักษ์ใช่ไหม
คุณวิษณุเจริญศิลป์รองผู้ว่าการ
ใส่อะไรบ้าง
ค้าและผู้ว่าการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ฮะ
คุณชาญชาญเอี่ยมเจริญ
เนยกับนมแค่นั้นเอง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
ปกติแล้วขายแผ่นละเท่าไหร่ครับเนี่ย
คุณสันธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
แผ่นละเท่าไหร่ สามสิบบาท
คนที่หนึ่ง คุณวิทยาคุณปลื้ม
ดูนี่โอ้ทอดออกมาแล้วนี่อันเท่านี้
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี คุณณรงค์ชัย คุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขขออภัยค่ะ
ใหญ่มาก นี่โรตียักษ์ ชาชักชาชัก
ว่านายกเทศมนตรีเมือง
โอ้ บรรยากาศอาหารถิ่นครับงานอาหารถิ่น โอ้โห โอ้โห โชว์ไปยาวไป
อะไร
ล้ม
คุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนายก
โอ้โห
คุณ
เนี่ยครับงานอาหารถิ่น
วิเศษ
มีทุกอย่างให้เลือกสรรในงานเดียว
นายกเมืองพัทยา
จัดอยู่ที่แหลมแท่นนะ โอ้โห ตอนนี้ซื้อกันใหญ่เลย ไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ทอดหาดใหญ่ขายดี ดูครับงานอาหารถิ่น อาหารถิ่น สามวันครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถึงวันที่ยี่สิบหกครับ อันนี้มีกระโทก ไหนมีกระโทกมันเป็นยังไงครับ ยังไงเรียกกระโทกอ่ะ อ๋อ มันคือหมี่โคราช อ๋อ เรียกเลยหมี่กระโทก โอ้โห ข้าวเหนียวไก่ทอด แกงไตปลาอาหารใต้นี่ ต้มส้มปลากระบอก ยกหน่อยครับ ยกหน่อย จัดไปหนึ่งนี่ ต้มส้มปลากระบอก เขาว่าต้มเป็นตัวสวยกว่า น่ากินกว่า อ่าเน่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  อันนี้ก็ห้ามพลาด ใช่ ถ้ารักษารักษาสุขภาพต้องมานี่เลย อ่า เอาเหมือนเอาสมุนไพรมายำใส่กันนั่นนะ โอ้เยอะแยะครับ อ่ะดูภาคใต้ให้ทั่วดูภาคใต้ เลือกไม่ถูกถ่ายวิดีโอเลยแล้วกัน อันนี้อะไร
เป็นน้ำซิดาแกค่ะ น้ำซิดาแกกินกับแกง
เหรอเหรอ
ปลา
อ๋อ นี้
ข้าว แล้วก็จะเป็นแกง
อืม มาจากว่าแล้วต้องสามจังหวัดที่ถ้าถ้าศัพท์คำนี้เนี่ย นาแกนาแกอะไรเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ อ้าวสวัสดีครับ มายังไงไปยังไง มานานยังอ่ะ
มาเมื่อประมาณบ่ายสี่
เหรอ ร้านนี้อะไรครับ มาจากภูเก็ต มาจากภูเก็ต
ครับภูเก็ตเลยข้าวยำภูเก็ต
ข้าวยำภูเก็ตนะครับ โอ้ยไม่ต้องไปภูเก็ตก็ได้กิน รีบมาแหลมแท่น รีบมาแหลมแท่นให้ไว เมืองอุบลนี่มาเดินภาคอีสานมั่ง ไก่กัน
กันไก่ไก่
กันไก่ มันทำยังไงอ่ะ
ก็ ทำเครื่องปรุงเยอะๆแล้วก็เอาไก่ลง
ฮะ
เอาไก่ลงในหม้อนึ่งเรา
เอาไก่ลงในหม้อนึ่งแล้วก็
เดี๋ยวระหว่างนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะเจ้าของรถซีแอลวีกไก่
เอาน้ำ เอาหม้ออุดรูไว้ตรงฝามัน
อุดรูไว้รูอุดฝาหม้อไว้
ยอยักษ์เก้าสองหนึ่งสองชลบุรีซีแอลวีกไก่ยอยักษ์เก้าสอง
แล้วก็เอาผ้าพันไว้เอาน้ำไว้ข้างบน
เอาน้ำไว้ข้างบนอีกทีแล้วมันค่อยๆลงมา
หนึ่งสองชลบุรี เจ้าของรถ
ลงมาถ้าน้ำเดือดปุ๊บเปลี่ยนใหม่
หมายเลขทะเบียนขอไก่คอควายหนึ่งสองหก
เอา <laughs> เหรอ
ตามน้ำ
แปดนครราชสีมา
อ๋อหยดลงมาหยดลงมาก็เป็น
ขอไก่คอควายหนึ่งสองหกแปดนครราชสีมา
ไก่กัน กันไก่
เจ้าของรถนะคะ
นี่ของดี
หมายเลขทะเบียนผอผึ้งกไก่สองสองศูนย์นครปฐม
ไม่ใช่ของดีอย่างเดียว หายากอีกต่างหากโอ้ขอบคุณครับ
ผอผึ้งกไก่สองสองศูนย์นครปฐม เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนผอผึ้งผอผึ้งเก้าห้าสี่สี่ผอผึ้งผอผึ้งเก้าห้าสี่สี่จังหวัดชลบุรีนะคะ
อันนี้เขาขายอะไรเนี่ยเขาใหญ่ปากช่อง น้ำนมข้าวโพด แน่นอนครับ ปกติเข้าคิวยาวเป็นกิโล
แล้วก็ผอผึ้งมอม้านะคะผอผึ้ง
กินไหมคะกินไหม
อ่า
มอม้าหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดผอผึ้งมอม้าหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดขอนแก่นค่ะ
นี่สาหร่ายทะเล
สุดท้ายนะคะกไก่ทอทงสามสองห้าแปดกไก่ทอทงสามสองห้าแปดพระนครศรีอยุธยานะคะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนดังกล่าวเชิญท่านกลับไปที่รถก่อนนะคะเชิญท่านกลับไปที่รถก่อนเลยนะคะตอนนี้เลยค่ะ
ยำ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  โอ้ สาหร่ายเขากวางเอามาลวกนะครับทำยำ หมึกดำผัดตะไคร้ อาหารถิ่นหากินยากครับ แจมแลมโบ โอ้ยำออกมาแล้วสวย รีบมารีบมา อ้าวเป็นไงคะมาจากไหนกันคะเนี่ย
เอ่อ
เรียนอยู่แถวนี้
เรียนอยู่แถวนี้ค่ะใช่
อ๋อแล้วก็มางานนี้
ใช่ค่ะ
แล้วการมางานนี้ต้องทำปากแดงใช่ไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
อ๋อมันมีบ้าง
เดี๋ยวกินแล้วหลุด
อ๋อเหรออยากกินอะไรเป็นพิเศษมีไหมหรือมาเดิน อ๋อเหรออ๋อนี่โอ้อาหารโปรดของน้องเขาเป็นอันนี้ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้เจออีกแล้ว <laughs> อ๋อบรรยากาศครับบรรยากาศงานอาหารถิ่นเร็วๆรีบมาอ่างศิลาแหลมแท่นนะครับ สามวัน มัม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  นี่มาถึงภาคอีสานแล้วมัมมัม ก็มีหลายอย่างครับนี่อันนี้ภาคเหนือ ภาคเหนือปะครับ
ภาคกลาง
อันนี้ของจะเป็นจังหวัดอะไรเป็นพิเศษมีไหมนี่ อะไรนะครับภาคกลาง
ภาคกลางของจังหวัด
เอ้าเหรอราชบุรีผมนึกว่าภาคเหนือ
ราชบุรีค่ะ
ลาบเต้าหู้ดำ
ค่ะ
อ่า นี่คือเต้าหู้ดำเหรอใช่เคยไปนี่นะ ตรงที่ลงต้มอ่ะ นี่ครับ ภาคกลางภาคกลาง ภาคกลางอันนี้โอ้ไม่ต้องบอกเลยครับน้ำพริก
ปลาสลิดอร่อยมากชิมก่อนเลยได้เปล่าต่อได้
เยอะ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 
ชิมก่อน
ฮะโอ้ยน้ำพริกนี่ชิมชิมเปล่าๆได้ด้วยเหรอ
ช้อนช้อนเลย
อ่าอ่า
อ่าชิมเปล่าเปล่า
อืม ใช่ใช่มันไม่เผ็ดมาก นี่อันนี้เมื่อกี้ตักมาจากไหนอันนี้
นี่ปลาสลิด
เออนี่นี่ครับ นี่มาชิมมาเลือก เลือกซื้อเลือกชิมชิมแล้วค่อยซื้อ อาหารท้องถิ่นนะครับหมายถึงแต่ละจังหวัดเขาคัดอาหารเด่นๆมาครับ เยอะมากนี่ปลาสลิด บริการทอดเสร็จสรรพเรียบร้อย ทอดแล้วขายยังไงคะ
ปลาสลิดขีดละห้าห้าค่ะปลาช่อนสี่สิบห้าค่ะ
สลิดห้าห้าปลาช่อนสี่สิบห้านะครับอันนี้ทอดแล้วอันนี้ส่วนในราคายังไม่ทอดดูนี่ดูนี่
แปดสิบแปดบาทครับ
ขอบคุณครับ เอออันนี้แปลกอันนี้แปลกครับอันนี้ต้องต้องโดนต้องโดน
โดนแน่นอน
อะไร
ปลาช่อนกระบอก
มันอ่าสวัสดีครับ
ขอนแก่นนะ
อ้าวแน่นอนโอ้โห ตรงยาวมาเลยที่มาทุกสำนักงานปะเนี่ย
ไม่เออ
เออสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาจากขอนแก่นนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวหน้าไปจะพาไปกิน
อันเนี้ยนะ
อ้าวไม่มี
โอ้ย
ไม่ขายที่ไหนนะขายที่ขอนแก่นหาที่ไหนไม่มีต้องที่ขอนแก่น
บั้งไฟพนมไพรอย่าลืมนะ แน่
ตรงไปปีหน้าดิปีหน้าปีหน้า
จะ เอ้าปีนี้ผ่านไปแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้ว
ไอ้นั้นจะไรนะ
อะไรเออบั้งไฟไอ้บั้งไฟ
บั้งไฟพนมไพร
โอ้ก็จะจะครบอยู่แล้วเดือนนี้
เอาเหรอ
เออมันจะครบอยู่แล้ว
หมดแล้ว
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไป
พอพอจะมีเอาออกมาจากกระบอกไหมครับ
มีไหม
ไม่แหละเอาออกมาโชว์มีไหมโชว์พอจะโชว์ไหวไหม
ได้โชว์ได้
กำลังชุลมุนอยู่นะครับกำลังเดี๋ยวไปดูร้านข้างๆ อันนี้ร้านจานเปนะครับร้านจานเปทริปที่แล้วก็เพิ่งไปกินมาสดๆร้อนๆจานเปเอาอะไรมาโชว์ครับพี่ สวัสดีครับ จานเปโชว์อะไรครับ โพนยางคำ แน่นอนครับต้องมาต้องเป็นเนื้อโพนยางคำนี่นี่นี่
อ่าหนึ่งสอง
เฮ้ย
อ่าได้ได้
อย่าบอกว่าตำหนองหานนะนี่ตำอะไร
ตำหนองหานค่ะ
อันนั่นไงผมเดาถูกเห็นไหม
อ่าหวายร้อยหนึ่งเหรอคะ
ตำหนองหานนี่ก็จะเป็นอาหารถิ่นประจำจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดอะไรพี่
สกลครับ
อ้าวแน่นอนคนสกลนะครับนี่กินพลยางคำเนื้อนุ่ม ปลายังไม่ออกไม่เป็นไร <laughs> ไปไปต่อไปต่อ
มามาอีกทีตอนผู้ว่ามาก็จะ present ให้ผู้ว่า
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับอ่าได้ได้ สวัสดีครับผม มาไงยังไงครับเนี่ย อึ้ง <laughs>
เดี๋ยวพวกน้องแก้มกับพวกกุ้งกับนุชก็มาเหมือนกัน
เอาเหรอครับ
ใช่ใช่พาผู้ประกอบการร้านอาหารมา
โอ้โหมามามากันยกยกชุดเลยโอ้ยเจอกันครับเจอกัน
ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้กบกบยัดไส้ มันคือกบมีสมุนไพรนะครับยัดอยู่ในไส้เหมือนไส้อั่ว อันนี้เมนูเด็ดของร้าน สวนอาหารพรณภาจากจังหวัดอะไรครับ สุรินทร์นะครับโอ้โหเมืองช้างเอากบยัดไส้มาให้ดูให้ชิมให้ลองและก็ซื้อกลับบ้านด้วยนะครับ
หัวไชโป๊นะคะ
ฮะอ้าวหัวใจโป๊ะ
ของที่สุรินทร์อีกอย่างหนึ่งค่ะ อร่อยค่ะสุดยอดค่ะ
ฮะไข่ดิบเนี่ยนะ <laughs> อ๋อไอ้สุกแล้วโอเค
อันนี้คือกบยัดไส้ค่ะแก้บองค่ะ
กบครับ เฮ้ bye bye แหมมากันเยอะมากันเยอะ เอกลักษณ์ขนมไทยครับนี่นี่นี่โอ้ยนอกจากของคาวแล้วเรามาดูของหวาน
ค่ะ
เยอะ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 
ค่ะ อันนี้จะเป็นขนมประจำจังหวัดสมัยรัชกาลที่สอง
มาให้เลือกแบบนี้เลย เฮ้ยแล้วสมัยรัชกาลที่สองไหนอันไหนอันนี้นู้น
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้
ค่ะ
นี่ครับโอ้โหอ่ะ
อันนี้ขนมดอกลำเจียกค่ะ
ขนมประจำจังหวัดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง
อ่าอันนี้จะเป็นไส้มะพร้าวอ่อนกวนหอมมาก
ลำเจียก สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เอาอะไรมาเนี่ย
หอยเสียบแฟนมันธุ์แท้ค่ะ หอยเสียบจิ้มมะละกอ
หอยเสียบหอยเสียบ อือหืออย่างนี้เลย เยอะเยอะเยอะปลาสร้อยแดดเดียว ผัดหมี่ไทยยวนครับผมโอ้โห มามามา มางานนี้ต้องมา มา ขอบคุณครับอันนี้อะไรอ่ะ
หอยหลอดผัดฉ่าจากแม่กลอง
หอยหลอดผัดชาแน่นอนพูดถึงหอยหลอดเป็นที่อื่นไม่ได้หรอก
ว่านะคะ
ชิมได้เลยครับพี่
อ่ามันต้องมาจากแม่กลองนะครับขอจิ้มเลยนะครับ
แม่กลองครับ
ไม่ต้องเยอะค่ะ
ชิมชิมชิมครับ อือหือเด็ดขาด ถึงเครื่องจริงๆดูเครื่องปรุงก่อนดูเครื่องปรุง และนี่ก็คือพระเอกของเราหอยหลอดแน่นอน ใครไม่เคยเห็นตัวหอยหลอดก็งานนี้แหละครับ อ้าวขอบคุณมากครับผมจากร้าน
ครัวกลาทิพย์สมุทรสงครามครับ
อ้าวนี่ครัวกะลาทิพย์นะครับว่างๆแวะไปอุดหนุนนะครับสมุทรสงคราม